ไปกันที่อำเภอกรุงสำโรงจังหวัดอุดรเมียนเจยนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามช่องจอมของประเทศไทย มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ไทยกัมพูชานำโดยพลตรีกัมปนาทวาพันสุประธานกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองกับพลจัตวานิชนารงค์รองเสนาธิการภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชา มีการประชุมกันแล้วก็พูดคุยถึงรายละเอียดโดยฝ่ายไทยเนี่ยยื่นข้อเสนอให้กัมพูชาถอนกำลังพลอาวุธหนัก และก็มาเก็บกู้ทุ่นระเบิดในในพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยกันในพื้นที่ที่มีปัญหาการเผชิญหน้ากันอยู่ให้เร็วที่สุดเร่งด่วนที่สุด ทั้งนี้ท่าทีฝ่ายกัมพูชาในข่าวบอกว่าตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี โดยกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สองนี่ดูแลเขตแดนตอนบนนะครับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ถูกไหมฮะไล่มาจนถึงใกล้ๆสระแก้วพอถัดจากสระแก้วลงมาถึงทะเลก็จะเป็นกองกำลังบุรพากองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยตอบรับเป็นอย่างดีโดยกองทัพภาคที่สองได้กำหนดให้ฝ่ายกัมพูชายื่นแผนภายใน สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด ตุลาคมซึ่งจะมีการประชุม RBC กันอีกครั้ง แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจไปพร้อมกันโดยประชุมที่ด่านช่องจอมฝั่งไทยบ้างละคราวนี้ซึ่งทางเราได้ให้ทางฝั่งกัมพูชาจัดทำแผนเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่เร่งด่วนได้แก่พื้นที่ช่องอานม้าช่องกลางช่องบกและช่องจอม ล่าสุดช่วงเช้า สิบห้า ตุลาคม ก็คือเมื่อวานนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตามเดิมที่จะมีการประชุม RBC ที่ด่านช่องจอมฝั่งไทยซึ่งทางฝั่งกัมพูชาได้เตรียมตั้งเต็นท์มีโต๊ะมีเก้าอี้ที่ฝั่งของด้านประตูระหว่างไทยและช่องจอมปรากฏว่าไทยไม่เข้ามาประชุมครับหลังจากที่พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยถึงสถานการณ์การเคลื่อนกำลังพลกัมพูชาและเลื่อนการประชุม RBC ไม่มีกำหนดพร้อมกับยืนยันไม่เข้าร่วมประชุม RBC เหตุเพราะกัมพูชาไม่เคารพเงื่อนไขไม่ให้ความร่วมมือไร้แผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดและแผนการปรับกำลังโดยมีคลิปของกัมพูชาเป็นเจ้าภาพเจ้าหน้าที่กำลังรื้อโรงเรือนเนื้อความว่าวันนี้ สิบห้า ตุลาคมจากเดิมที่จะมีการประชุม RBC ปรากฏว่าไทยไม่ได้เข้าประชุมตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังรื้อโรงเรือนแล้วสรุปว่าไม่มีการประชุมแล้วพี่น้องทั้งหลาย
ขอบคุณนะครับกัมพูชา
อืม
กรุณาถ่ายคลิปมาให้ดู
ใช่
ถึงความล้มเหลวในการจัดการประชุม
เพราะคุณไม่ทำแผนเสนอ
เอ่อแต่มันก็พยายาม
คุณไม่เคารพเงื่อนไขและกติกาแต่คุณมาตั้งเต็นท์คอย
ใช่คิดว่าเราจะไป
เรื่องสำคัญที่ต้องทำก่อนยังไม่ได้ทำ
อ่า
มาทำเรื่องปลายเหตุก่อนคือตั้งโต๊ะเจรจา
อ่า
ก็บอกแล้วว่าจะไปเจรจาก็ต่อเมื่อมีแผนการครบทั้งสี่ข้อ
อ่าเท่านั้นเท่านั้นนะครับแสดงว่าเรานี่ปฏิเสธแล้วใช่ปฏิเสธแล้วนี่คือสิ่งที่กัมพูชาหน้าแหกอีกครั้งหนึ่ง
อืม ไม่งั้นก็ไม่ไป ครับ ครับ
นะครับ